สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีทำเค้กไข่กันนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมมีดังนี้เลยค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้นำน้ำมันพืชไปอุ่นในน้ำอุ่นก่อนนะคะ พออุ่นเสร็จจากนั้นเราก็นำน้ำมันพืชที่เราอุ่นมาเทลงหม้อผสมค่ะ แล้วเราก็ทำการแยกไข่แดงนะคะ ไข่แดงไข่ขาวในปริมาณ สี่ ฟอง ตามที่สูตรได้กำหนดไว้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำน้ำมันพืชเทลงไปในหม้อผสมนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะร้อนค่ะ จากนั้น ให้ทำการร่อนแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งทั้งหมด เก้า ช้อนโต๊ะตามสูตรค่ะ ทำการร่อนแป้งเลยนะคะ เราจะร่อนเรื่อยๆนะคะ ร่อนทีละนิดค่ะ ร่อนจนครบ จนหมดเลยนะคะ พยายามอย่าให้แป้งกระเด็นออกจากถ้วยผสมค่ะ จากนั้นใส่ผงฟูลงไปนะคะ แล้วตามด้วยเกลือหนึ่งหยิบมือค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ เกลือประมาณหนึ่งหยิบมือพอค่ะ จากนั้นให้นำตะกร้อมือมาตีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จนเป็นเนื้อจับตัวกันแบบนี้ค่ะ จะได้รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ คนจนให้ทุกอย่างส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พยายามคนให้ทั่วๆนะคะ เพื่อแป้งจะได้กระจายตัวได้ดีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตามด้วยนมจืดใส่ลงไปเลยค่ะ และใช้ตะกร้อมือตีอีกรอบนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน พยายามคนให้ทั่วนะคะ เพื่อที่ตัวเนื้อเค้กตัวเนื้อแป้งจะไม่ติดกันค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่แดงนะคะ ไข่แดงทั้งหมดสี่ฟองใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนอีกครั้งนะคะ คนให้ไข่แดงแตกและเป็นเนื้อเนียนเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้แรงหน่อยนะคะ พอคนแล้วจะได้เนื้อแป้งลักษณะที่เนียนแบบนี้นะคะ เนื้อจะนุ่มเหนียวค่ะ คนให้เนื้อเหนียวอีกสักนิดนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ต่อไปเราจะพาไปทำวิธี ขั้นตอนส่วนที่สองนะคะ
เขาให้ใส่หม้อหุงข้าวเรียนอาหารอบ
ขั้นตอนส่วนที่สองเราก็นำไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวกับน้ำมะนาว เทลงไปเลยค่ะ แล้วใช้ตะกร้อมือนำมาตีจนขึ้นฟองหยาบๆนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้แรงหน่อยสักสิบนาทีถึงสิบห้าเลยค่ะ จะได้รูปร่างลักษณะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำแป้งเค้กที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นั้นมาแบ่งใส่ ที่เราตีเนื้อไข่ขาวฟองขาวกันนะคะ แบ่งเป็นสามครั้งค่ะ เราจะค่อยๆใช้ไม้พายทำการ ปาดนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องปาดแรงมากค่ะ ทำลักษณะวนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำให้ครบทั้งหมด จนเป็นสามรอบเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าคนแรงมากนะคะ ให้คนประมาณพอมือพอดีนะคะ คนเรื่อยๆให้ทุกอย่างเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเนียนค่ะ แล้วใช้ความเร็วได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ ทำให้ครบจนสามครั้งเลยนะคะ ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ คนวนให้เข้ากันทุกอย่างจะเรียบเนียนไปเลยนะคะ ค่ะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำพิมพ์ถาดของเราที่ทำการใส่เค้กของเราจะ ของเราไม่มีผ้าไข ไม่มีผ้าไขนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันแทนค่ะ เราจะทาน้ำมันรอบบริเวณนะคะ ทาไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำเค้กที่เราทำเสร็จเมื่อสักครู่เทลงใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เทลงใส่ถาดพิมพ์ที่เราเตรียมที่จะนำเข้าเตาอบกันนะคะ ค่ะ พอเราเทใส่ถาดพิมพ์เสร็จนะคะ เราก็นำเข้าตู้อบไฟฟ้านะคะ เป็นตู้อบไฟฟ้าค่ะ เราจะใช้ตู้อบไฟฟ้านะคะ โดยใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กับ สี่สิบ นาทีนะคะ ค่ะ นี่ก็คือตัวเค้กของเราที่เสร็จไปแล้วจะเห็นได้ว่า อ่า เนื้อจะ ลักษณะหน้าเค้กจะแตกหน่อยนะคะ ส่วนข้างๆก็จะมีรอยไหม้หน่อยค่ะ น่าจะเกิดจากการที่ อ่า ใช้ไฟแรงเกินไปอุณหภูมิสูงค่ะ เราจะมาลองตัดดูเนื้อเค้กข้างในกันนะคะ จากที่เราตัดแล้วเนื้อเค้กมีความกรอบมากค่ะ แต่ส่วนลักษณะของเนื้อสัมผัสนะคะ นุ่มค่ะ สีกลิ่นหอมได้กลิ่นของไข่เล็กน้อยนะคะ สีเปลี่ยนแปลงก็จะมีสีน้ำตาล สีและสีเหลืองขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ